สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ อยู่กับผมครูเดียมนะครับ วันนี้นะครับครูเดียมมีแบบฝึกหัดดีๆมาแนะนำนะครับครูเดียมตั้งชื่อแบบฝึกหัดนี้ว่า 5 Melody Major นะครับ โดยการที่เรานะครับออกเสียงคำว่า no ไปกลับนะครับ ข้อดีของแบบฝึกหัดนี้นะครับ ทุกท่านจะได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของเสียงเพี้ยน และแก้ไขปัญหาในเรื่องของลมไม่เพียงพอด้วยล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันได้เลยครับ
No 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 no.